ไข่มันกินไหมอ่ะ
อะไรครับ
ไม่ค่อยกินครับ
ไม่ค่อยกินครับกล้วยน้ำว้า
ตัดกล้วยไปให้พลายโค้กนะครับ
กล้วยมะนาวมันก็ไม่กินใช่ไหม น่าเสียดายนะกล้วยอื่นๆเพียบเลย กล้วยน้ำว้าอย่างเดียวกล้วยป่าเออกล้วยป่ากินไหมอ่ะ
ไม่ค่อยกินครับ
แล้วมันกินอะไรวะ
เนี่ยส่วนมากกล้วยอย่างนี้แหละครับ
ต้องเอาใบไปด้วย
เอาครับ
เออ อยากเป็นในฟานช้างสินะ เนี่ยฟานเอาหมดเลยอ่ะ เอาหมดเลย ย้ายกลัวลงบ่อไง
ถ่ายเป็นรูปด้วย เลยลูกเอาไปเลย
เอาลูกไปให้มันกินนะมันเคี้ยวสบายเลยทั้งต้นเลยน่ะ
กินใบ